คลิปนี้นะคะ พี่นุชจะสอนวิธีการนำประเภทแบบภาษีที่เราใช้มาไว้ในรายการโปรดค่ะ หน้าแดชบอร์ดของเราอะค่ะ หรือพี่นุชจะเรียกว่าหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ สามารถตั้งค่าอะไรได้หลายๆอย่างนะคะ เพื่อความสะดวกของเรา เช่นตัวหน้าโปรไฟล์ของเราอะค่ะ มันจะมีพวกประเภทภาษีแต่ละประเภทเยอะแยะมากมาย ที่เรามีสิทธิ์ในการยื่นแบบ แต่บางทีแบบต่างๆเหล่านี้เราไม่ได้ยื่น เช่น ตัวอย่างของพี่นุชเนี่ยค่ะ เขายื่นแบบภงดเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าสี่ แต่เขาไม่ได้ไปยื่นพวก ห้าสี่ สามหก หรือธุรกิจเฉพาะอะไรพวกนี้ มันก็เลยทำให้หน้าแดชบอร์ดของเราอะเยอะแยะมากมายนะคะ เวลาที่จะไปเลือกใช้ก็ต้องมานั่งไล่หา เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ พี่นุชจะให้เราเลือกประเภทแบบภาษีที่เราใช้งาน เอามาไว้ในรายการโปรดของเรา คือสร้างรายการโปรดประเภทภาษีที่เราใช้งานดีกว่านะคะ วิธีการก็คือเราก็มาเลือกตรงนี้เลย อย่างของพี่นุชเนี่ย พี่นุชใช้ภงดเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ก็คลิกตรงดาวนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะสร้างคำว่ารายการโปรดขึ้นมาให้ แล้วพี่นุชก็จะเลือกตรงภงดเก้าสี่ด้วย ครึ่งปีพี่นุชก็ยื่นนะคะ ตัวนิติบุคคลอีกตัวหนึ่งที่พี่นุชจะยื่นก็คือพพสามศูนย์ พี่นุชก็คลิกดาว ส่วนตัวอื่นเนี่ยพี่นุชไม่ได้ยื่น แต่มีสิทธิ์ที่จะยื่นแบบนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ยื่นแบบ แบบประเภทต่างๆที่เราเลือกขึ้นมาที่เราใช้งานอยู่บ่อยๆ มันก็จะถูกดึงขึ้นมาเป็นดาวสีเหลืองๆตรงนี้นะคะ เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าสี่ แล้วก็สามศูนย์ ง่ายๆแค่นี้นะคะ เราก็จะได้ไม่ต้องไปนั่งไล่หาว่า เอ๊ะ ประเภทแบบที่เราจะต้องใช้คืออะไรบ้าง โอเค แล้วถ้าเกิดเราจะยกเลิกรายการโปรดพวกนี้ล่ะ จะให้มันกลับไปอยู่สภาพเดิม ก็ง่ายๆค่ะ ก็มาคลิกตัวดาวออกอ่ะ ทุกอย่างก็กลับสู่สภาพปกติที่ระบบให้มานะคะ โอเค ง่ายๆค่ะ เพื่อให้การทำงานของเราง่ายยิ่งขึ้น ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ